สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้พายุเข้านะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงแก่น้ำมันนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับมวลสารนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับองค์นี้จะลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบรักน้ำเกลี้ยงนี่โรยตัวกระจายกระจายหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับถ้าตะแคงพระดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ องค์พระนี่ก็จะลึกนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบยางรักน้ำเกลี้ยงนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมสังเกตเห็นมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบยางรักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะมันวาวหนึกนุ่มนวลตานะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบยางรักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับตะแคงดูนี่องค์พระจะลึกนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่จะสังเกตเห็นนะครับจะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ ด้านบนเราจะสังเกตเห็นนะครับรอยแตกลานคราบรักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับองค์นี้จะแก่มวลสารนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นคราบยางรักน้ำเกลี้ยงนะครับรอยตัวนี่ฝังอยู่ในหลืบในร่องแขนแน่นเลยนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันเด่นชัดเจนนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ ศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ผมจะย้ำเสมอนะครับผมออกมาให้แนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระนะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระด้านในนี่เราสังเกตเห็นนะครับ หลุดกระเทาะร่อนนี่จะเป็นเนื้อผงขาวๆด้านในเลยนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบยางรักด้านข้างนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เห็นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารต่างๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาให้แนวทางทางช่องทาง YouTube ได้ประมาณ 4 เดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ สิ่งไหนส่วนไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านข้างนี่ คราบยางรักน้ำเกลี้ยงฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ สังเกตเห็นนะครับไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวนี่มวลสาร หลุดล่อนนะครับเป็นหลุมเลยนะครับ ด้านหน้า เพจเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับได้ไปศึกษาจากหลายหลายเพจนะครับหรือใน Google ก็ได้นะครับศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจนะครับใน Facebook ก็เช่นเดียวกันนะครับไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม อยู่ใน Facebook นะครับสังเกตเห็นนะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารนะครับเนื้อผงแก่น้ำมันนะครับ สังเกตเห็นคราบยางรักนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับท่านคิดวิเคราะห์ และแยกแยะตามได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ดีๆนะครับศึกษาให้แน่นะครับกลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็น FC หรือเป็นเพื่อนนะครับเขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ จะมีเหรอครับพระสมเด็จวัดระฆังนี่ ทุกพิมพ์นะครับออกมาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เห็นด้านล่างนะครับองค์พระนี่ก็จะบางนะครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านล่างเลยนะครับ ด้านหน้านี่นะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ สังเกตเห็นคราบยางรักด้านบนนะครับ จะแห้งหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ